Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อนะคะ ความนิ่งเงียบของคุณทำให้เขาเป็นอย่างไรนะคะ ความนิ่งเงียบของคุณทำให้เขาคุณทำให้เขาเป็นอย่างไรนะคะ มีสองกองให้เลือกนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็ส่งพลังงานมาที่หน้าไพ่ เลือกกองที่ใช่ที่คุณรู้สึกดึงดูดใจนะคะ อ่า แม่หมอจะขอไปเร็วๆเลยนะคะ มาเลือกกองแรกกัน ผู้ที่พบเจอคลิปนี้นะคะ หากเป็นเลือกกองนี้นะคะ กอง The Sun เนี่ยนะ เขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลานี้นะคะ ความนิ่งเงียบของคุณมีผลต่อใจเขาอย่างไรนะคะ ขอชัดๆ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและพลังงานที่รักษากายของนะคะ ผู้ที่พบเจอคลิปกองนี้แรนดอมนี้นะคะอ่ะ ความนิ่งเงียบของคุณมีผลต่อหัวใจเขาอย่างไรคะ สามถ้วย คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่เคยพบเจอกันแล้วนะคะ เป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันได้ หรือเคยเฉลิมฉลองปาร์ตี้กินดื่มด้วยกันมีความสุขร่วมกันนะคะ เขาอยากจะกลับมา reunion อยากจะกลับมาได้พบเจอกับคุณ อยากเฉลิมฉลอง อยากจะ เหมือน คิดถึงเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะคะ มันมีความสุขนะคะ ความนิ่งเงียบของคุณโอ้สามสามเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเป็นรักซ้อนหรือรักที่มีประเด็นได้ third party ได้นะคะ เขารอคอยคุณอยู่ค่ะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เขารอเวลาที่จะได้พบเจอกับคุณถ้าห่างไกลกันเนี่ยนะคะ รอนับวันนับคืนเลยมี plan นะคะ มี plan ที่จะมาหาคุณนะคะ ความนิ่งเงียบของคุณ มันทำให้เขาต้องตัดสินใจแล้วค่ะ yes นะคะ เกิดขึ้นตัดสินใจแล้วแน่แล้วล่ะ ว่าคือคุณนะคะ King ถือดาบ คนคนนี้ไม่ค่อยที่จะแสดงออกความรู้สึกที่ชัดเจนอาจบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่แสดงออกความรู้สึกใช้ความคิดมากกว่าหัวใจนะคะ ความนิ่งเงียบของคุณ The Lover ค่ะ มันยิ่งทำให้เขาแบบ คิดถึงเสน่หา The Lover คือเป็นอะไรที่เสน่หามากผู้ชายคนนี้จ้องผู้หญิงคนนี้ไว้ไม่ปล่อยเลย The Lover บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมถุนได้บางคนในเดือนมิถุนายนนี้อาจจะได้มาพบเจอกันมา reunion กันได้ค่ะ The Lover นะคะ มันยิ่งให้เขาทำให้เขาแบบปรารถนาคิดถึงคุณนะคะอืมเก้าเหรียญเขามองว่าคุณ independent มีเสน่ห์อยู่ได้ด้วยตัวเองเก่งฉลาดนะคะ มีสมองอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้คุณดูโปรไฟล์แบบอืมนะคะ ยิ่งทำให้เขาอยากจะเข้าหาคุณมากนะคะ ความนิ่งเงียบของคุณนะคะทำให้เขาคนนี้นะคะโอ้ Empress ตัวแม่เลยนะคะเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่พร้อมทุกอย่างนะ บางคนถึงขั้นคิดว่าคุณเป็นแม่ของลูกได้เลยนะคะ beauty เขามองว่าคุณช่างสง่างามอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือความนิ่งเงียบของคุณนะคะ คุณทำให้เขารักคุณมากเหนือสิ่งใดนะคะ โอ้นะคะ ใครที่เลือกเอ่อกองนี้เขาเทิดทูนคุณนะคะ The Empress เนี่ยมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งฉลาดมีสมองและรักตัวเองที่สุดนะคะอ่าและผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ ความนิ่งเงียบของคุณมีผลต่อเขาอย่างไรนะคะอ่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ขอชัดๆ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ลูกทีนะคะ ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของ ท่านที่พบเจอกับคลิปแรนดอมนี้ด้วยนะคะ ความนิ่งเงียบของคุณมีผลต่อเขาอย่างอุ้ย The Sun ค่ะ สำนะคะ คือ คนนี้คืออยากจะมาหาคุณเลยอะหากห่างไกลกัน The Sun นะคะเตรียมพุ่งทะยานมาหาคุณแล้วนะคะ คนนี้รักคุณมาก รู้ใจตัวเอง คิดถึงคุณมากนะคะ อยากที่จะเป็นอิสระ อยากจะมาเจอคุณนะคะ รอเวลา The Sun ค่ะ คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ คุณคิดอะไรก็คือใช่ค่ะ คนคนนี้รักคุณไหมรักนะคะ คนคนนี้ต้องการคุณไหมใช่ค่ะ และคนคนนี้เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหมใช่ค่ะ The Sun คุณคือความสุขของเขานะ เด็กถือดาบ คนนี้อาจจะนิสัยเด็กได้หรือหน้าเด็กหรือเป็นคนที่เหมือนมีความสุขแบบเด็กๆอะค่ะ อ่าเนี่ยเขาส่องดูคุณไว้ตลอดหากคุณไม่ได้บล็อกกัน ต่อให้บล็อกกันไป คนคนนี้ตั้งมั่นแล้วนะคะ ดูสิหน้าดำหน้าแดง บางทีหึงคุณมาก จะกลับมาเพราะหึงหวงคุณด้วยนะคะ ใช่ค่ะเขาส่องเนี่ยส่องอยู่ในโลกออนไลน์ มีวิธีการที่เขาส่องนะคะ และสืบด้วยนะคะ เด็กดาบส่องและสืบเรื่องของคุณนะคะ มีหึงหวงด้วยนะคะ มีคิดถึงมีหึงหวงนะคะ ถ้าคุณบล็อกกันไปหรือคุณตัดกันไปหรือคุณแบบไม่สนใจอ่ะ คนคนนี้เขาไม่ได้ หวั่นใจเลยนะคะเขาตั้งรับเขาแบบว่าหาวิถีทางที่จะ The Sun นะคะมาหาคุณให้ได้ค่ะ Queen of Wands คุณยังมีผลต่อหัวจิตหัวใจของเขา เขามองว่าเวลาอยู่กับคุณเนี่ยค่ะดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันคือความสดใสนะคะยิ่งคุณไม่สนใจนะคะโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง ยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งทำให้เขาอยากจะเข้ามาใกล้คุณจริงๆด้วยสามไม้นะคะวางแผนนะคะที่จะได้พบเจอกับคุณนะคะรอโอกาสรอจังหวะรอเวลาที่จะได้พบเจอจะได้พูดคุยนะคะโหและเมื่อถึงเวลาค่ะเขาจะเข้าหาคุณนะคะความนิ่งเงียบของคุณมีผลต่อเขาอย่างมาก คนคนนี้โฟกัสที่คุณแคร์คุณและรักคุณมาก มองว่าคุณคือคนที่ใช่ มองว่าคุณเป็นเหมือนแบบผู้หญิงที่แบบ คุณคือความสุขของเขาคุณคือ โลกทั้งใบของเขาค่ะ The Sun นะคะคุณคือพระอาทิตย์ความสดใสในชีวิตของเขานะคะขอดูใต้สำรับหน่อยสิ โอ้โห Strength เร็วๆนี้บางคนอาจจะได้เจอกันในไม่เกินเดือนแปดนี้นะคะ Strength นะคะเขายอมสยบใจไว้ที่คุณค่ะ ทำไมไพ่ดีทุกใบเลยนะคะ อ้อ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะขอให้สุขสมหวังค่ะสวัสดีค่ะ